ส,สวัสดีครับแฟนเพจคนรักรถอุตสาหครับผมชิรัต์ชำรมครับเป็นรองผู้การฝ่ายขายแล้วก็เป็นผู้ฝึกฝ่ายขายครับวันนี้นะครับผมตั้งใจที่จะมาแนะนำนะครับเจ้าตัว All New c o r o อร์ใหม่ครับวันนี้ว่าเจ้าตัวนี้แตกต่าง เป็นต้งบอกว่าเป็นแฟชั่นสมัยใหม่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น B M Benz หรือ Land Cruiser ราดอะต่างก็จะเป็นไปพลาสรากนี้นะครับ Light Guiding ชื่อนี้จะไปให้มากนะครับขอญยตนิดนึงครับบล็อกนิดนึงครับจากตรงนี้จนเย็นครับขอแยาตรงนี้นิดนึงครับไฟบีบ LED นะครับโฟลไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฮลท์ LED แต่มีไฟตัง้งไฟสูงและไฟต่ำในโกลมเดียวกันหรือหลอดเดียวกันครับตรงน,นี้บอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ผูมใจเสนอนนครับจะเห็นได้ว่าเราเป็นดีไซน์ที่เฉียเดียวนะครับและยังเพิ่มทัศสน็ปสายอากากับอีกใช้พลังงานกาบกันที่น้อยแต่ให้ความคซชัดที่มากกว่านะครับและที่สําคัญครับประหยัดขึ้นครับผมมีความต้องการสูงครับผมการดีไซน์การออกแบบงานรับการดีไซน์แบบต้องบอกว่าตามหลักคุณศาสตร์ครับหรือ a r r ด w e l e m e n ครับ ระาะดูด้านหน้านี่นะครับสามเลยนะครับข้างหน้านี่ครับเดนะครับดีไซน์นะครับตรงนี้จะเหมือนคนที่ก้ามนะครับนี่นอนครับตรงนี้เป็นดีไซน์เราตั้งใจให้รถนั้นเพิ่มความดูดันมากยิ่งขึ้นครับผมนอกจากนั้นแล้วเราน้าใส่พวงเุียมตรงนี้ครับที่ผมชอบไปตลอดครับเพิ่มความเป็นรัตชุรีมากยิ่งขึ้นครับหรูหราดูดับนะครับนอกจากความดูดันแล้วนะครับันั้นผมขออนุญาตไปอย่างเร็วๆเลยแล้วกันนะครับตาม วันนี้เรามาดูไฟครับโดยเฉพาะขออญาตนะครับขอสักลู่นึงครับอีกหนึ่งไฟที่ผมอยากจะภูมิใจนำเสนอครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลคัมไลท์ครับอยู่ตรงนี้ครับ ที่เราเปิดรถนะครับสัญญาณไฟเจ้าเวทข้างในนี้จะเหมือนการต้อนรับเราเราจะรู้เลยว่าเราได้เปิดรถแล้วนะครับเห็นไหมครับไฟจะค่อยๆสว่างขึ้นมาครับเป็นสัญญาณว่ารถเราเปิดแล้วนะครับเดินับไปนะครับพร้อมดีคิายเชื่อมชิ้กันครับไปแล้วนะครับทันทันกระจกมองข้างครับ LED ชิ้นกันครับ เส้นสายที่ออกแบบตรงนี้นะครับเกรด B นะครับจะเป็นแบบโซเมียมครับเส้นสายนครับตรงนี้ก็เพิ่มความโรซ์นี่นะคัวามหรูหรามีระดับเช่นกันนะครับทุกลายเส้นที่ออกแบบมานะครับจากโตโต้ามาเตอร์นะครับไปท้ายนะครับภาพจะได้นะครับข้างหน้ามีฟินสามตัวนะครับไปท้ายก็วยังมีฟินอีกสองตัวครับช่วยเรื่องอะไรครับแอโรไดนามิกฟินนะครับตรงนี้จะช่วยในการจัดระเบียบการเดินทางของรถนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้รถนั้นสายปั่ด เราไปด้วยความเร็วสูงนะครับตรงน,นี้ก็ทำให้ลูกค้านั้นมั่นใจในการขับขี่ทุกอย่างความสามารถทนนุกอย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเองครับฝรหลงพิเศษขนาดนไหนครับเรามาดูกันครับ ครับแน่นอนครับรถ SUV ระดับพรจากเราก็ไม่พลาดครับที่จะใส่ตรงนี้มาให้ครับเราบอกได้เลยว่า จอดมันยอดมากเปิดเองได้ได,ด้วยจะ,ะเห็นได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องอใช้แรงเปิดมารุ่นก่อนแล้วนะคะรับเนื่องจากว่ายุคนี้นะครับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเราก็ยัดตรงน,นี้มาให้กับเจาพอพอ้าสมบัิมือทองงเวลาอยากจะเปลี่ยนเช่นกันครับแค่ไฟนิดสัมผัสทำได้อย่างนี้มาวสัจจังเลย พร้อมระบบมล็อกเข้าไปนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีเสียงดังครับรีโมทเปิดได้ไหมรีโมทก็เปิดได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวห้องอะไรที่สตาร์ทอ๋อโอเคโอเคครับแล้วก็อันนี้นะครับขกดนี้นึงครับทคนครับชักกินเห็นไหมครับใช่ครับทางนี้หนึงครับจะได้สัมผัสลครับชักกินนะครับหรือที่บ้านเราเรียกว่าฉลามใช่ไหมครัฉลามนะครับ ที่ว่ารับคลื่นจากอิทิยุนะครับตรงนี้เราก็ใส่มาแล้วครับตรงนี้สามารถรับคลื่นจากเอฟเอ็มนะครับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วแน่นอนครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ a อลูเดน i ิกนะครับช่วยจัดระเบียบการเดินทางของผมด้านทางเทคนคครับขาดไม่ได้ครับคุณคะครับตรงนี้ครับรูปเรียวครับรูปเร็วของคอนเทนเนอร์ก็จัดมาเช่นกันครับตรงนี้ก็จะไม่ทําใหญ่มากแตไปพราบว่าการออกแบบดีไซน์จากโต้ต้านมอเตอร์ครับ ตรงนี้เล็กๆอย่างนี้เล็กพี่ขี้หมูครับพอรับน้ำหนักได้75กิโลกร,รัมเฉีนดๆครับแล้วสัตว์นี่นะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูครับส s ตว์ี่ต้องบอกว่าสวยมากน,นะครับุณแย้ครับสวยไหมครับสวยเลยสวยนะครับที่สำคัญครับดูด้านท้ายครับดูร้านมีระดับครับบ่งบอกความเป็นผู้นำ ฟอร์จูเนอร์นะครับพร้อมลายเส้นของรถนะครับนี่คือสมาร์ทขี่ครับแบบใหม่นะครับการเปิดเปิดก็เช่นเดิมครับสามารถปิดเปิดได้จากการปั๊มขาได้เลยหรือว่าสามารถล็อกจากตรงนี้ก็ได้เช่นกดียวกันเราโดยที่ไม่ต้องใช้มือจับอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับบอกเลยแบบนี้ตัวนี้นะครับบอกสีดำน้ำตาลนะครับน้ำตาลนี้จะเป็น ถ้าเป็นบอดหนังก็2,004แล้ว2 0 8ครับจะมีบอดลักษณะนี้ให้แต่ถ้าเกิดเป็น2,004และเกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดามานเราทีรียก,กันก็จะเป็นเบาะผ้าแต่ก็ยังเป็นสีคล้ายกันแต่รุ่นท็อปนะครับต้องบอกได้เลยว่าทัยชุีมากครับสวยมากครับก็จะเป็นบอดสีไม่ค่าสีชมวนะครับซึ่งในรถยนต์ระดับหรูนะครับก็ได้นิยมใส่บอดลักษณะนี้กันนะครับโอเคครับภายในก็นะครับ คหมดครับนี่เลยปุ่มทางเลือกนะครับสำหรับไลฟ์สไตล์สั่งกับเกียร์ของลูกค้าออีคโหมดพาวเวอร์หมดครับมีให้หมดเลยนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมีอะไรนะปุ่มอะไรผมว่ามีอะไรเยอะแยะเลยครับเดี๋ยววันหลังผมต้องสออนทั้งหมดเขาเรียกว่ามัลติฟังก์ชันที่ปุ่มอะไรเนี่ยปวกมลบเนี่ยครับซ้ายขวาเนี่ยนะพัดเดินชิมข่าวพัดเดินชิมปรับเปลี่ยนเกียร์ที่มือ เพิ่มความสุขสบายและเพิ่มอรรถรสในการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับเอารมณสปอร์ตเข้าใจนะครับโดยที่ไม่ต้องละมือเป็นเกียร์ที่เกียร์นะครับปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับในการนักแข่งสปอร์ตนนะครับพรุ่งนี้เราจะออกไปลองเสียสนานมาใช่ไหมถามว่าแน่นอนครับเราต้องไปกันครับแต่วันนี้ขออนุญาตตรงนี้ก่อเรันี้ให้ผมพูดตรงี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่หมดใช่ไหมไม่พอแน่นอนครับวันนี้ทั้งถึงเงินต้องต่อพรุ่งนี้ใช่ไหมครับอยากจะรู้ต้องติดตามครับว่ารถเจ้าตัวนี้ มีดีอะไรนะครับวันนี้ผมพูดต้องบอกว่า10ส่วนร้อยเลยแล้วกันครับโ0เอเซนครับขอบคุณครับ